สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Pet Lover by Jerhigh นะคะ สงสัยไหมคะว่าลูกโป่งทำไมวันนี้ดูทุลักทุเลพลุงพลังแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ ลูกโป่งนำอาหารแมวนะคะ มาให้กับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะคะ ลูกโป่งนัดท่านเอาไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกโป่งอยู่ในบ้านของท่านแล้วค่ะ ที่นี่ค่ะที่บ้านสี่เสาเทเวศร์ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ลูกโป่งก็อยู่กับคุณพระจุลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากถามที่มาที่ไปของน้องแมวเยอะแยะมากมายในที่นี้หน่อยว่าอยู่ดีๆเข้ามาได้ยังไงคะ
มันเริ่มมาสักเมื่อสัก สี่ห้าปีเนี่ยนะคะความจริงผมไม่ได้เลี้ยงนะ
อืม อ๋อเหรอคะ
ค่ะ มันมาเนื่องจากว่า แถวๆเนี้ยมันคงจะเป็นที่อยู่ของแมว
ค่ะ อืม
นะ และผม เห็นว่ามัน ไม่มีอะไรจะทานเนี่ย เราก็เลยเอาอาหารให้เขาทาน
อ๋อ ค่ะ
พออาหารเขาทานเนี่ยเข้าใจว่าผู้ผู้ปกครองเด็กๆที่มาโรงเรียนที่มาส่งโรงเรียนราชวินิตเนี่ย
อ๋อค่ะ
เขาคงเห็นเราให้อาหารแมว เขาคงไม่ค่อยชอบแมวหรือเบื่อแมวอะไรเนี่ยฮะเขาก็เลยเอามา
พาแมว
เอามาเอามามาปล่อยไว้
มาปล่อยไว้เหรอคะ
กับสองมันอาจจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติด้วย
อ๋อ
ก็มีมันเคยมีสูงสุดที่นับได้ประมาณสัก สี่สิบตัว
โอ้ที่นี่มีสี่สิบตัวเลยเหรอคะ
นะรอบรอบบ้านเนี่ยนะคะรอบรอบบ้าน
อืมแล้วถามนิดนึงแล้วเป็นคนรักแมวไหมคะ
สงสารมากกว่าก็ไม่เพราะว่า
อืม
เอ่อ ถ้าถามความรักเป็นยังไงสำหรับสัตว์เนี่ยนะผมคงไม่ไม่ไม่กอดไม่อุ้มไม่อะไรอย่างผมเนี่ยนะฮะธรรมชาติก็
ไม่เกาะ ค่ะ
มีเพื่อน อยู่กลุ่มสองสามคนนะมีชื่อคุณศรี
ค่ะ
นะครับแล้วคุณลักษณ์แล้วก็พลตำรวจตรีพงษ์ชัยเนี่ย เมื่อก่อนที่น้ำจะท่วมเนี่ยนะคะเราจะหุงข้าว
ค่ะ
นะคะแล้วเวลาผมกลับบ้านเนี่ยผมจะเอาไปแจกตามตามตามทาง
หมายถึงให้แมวเนี่ยเหรอคะอ๋อให้สุนัข
ให้หมาให้สุนัขเนี่ยนะคะ ตามทางที่ผมกลับบ้านเราก็ทำงี้กันด้วยความรู้สึกว่ามันน่าสงสารน่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราจะคิดเสมอว่าถ้าเผื่อ สักวันถ้าเราไม่มาเนี่ยหรือเขาไม่ได้ทานอาหารจากเราวันนั้นเขาแสดงว่าเขาต้องอด
อืมเราก็เป็นห่วงเขา
อ่าเป็นห่วงเป็นห่วงมากกว่า
ค่ะ ค่ะแล้วนี่วันวันหนึ่งเนี่ยเขามีสี่สิบกว่าตัวใช่ไหมคะเขาทานอาหารกันเยอะไหมคะ
ครับผม ผมเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อคุณหนุ่ยแล้วก็มีพี่ต๋อมแล้วก็อาจจะมีบ้างคนบางคนที่เขา มาแซวผมว่าเอา เอาไปค่าเข้าห้องน้ำเอาไปร้อยหนึ่งสำหรับซื้อปลาทูแมว
ซื้อปลาทูให้
วันหนึ่งเราจะเราจะใช้ค่าปลาทูแมวเนี่ยครับอ๋อมีอีกคนพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์
ค่ะ
เราจะใช้ค่าปลาทูแมวเนี่ยวันหนึ่งประมาณสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยบาท ต่อวัน
อ๋อก็หลายตัวอยู่ใช่ไหมคะก็มาผสมผสมให้เขาทานเหรอคะ
อ๋อโนโน เขาไม่เขาจะต้องเป็นนั่นเลยนะ เป็นเป็นตัวเลยนะเคยคลุกข้าวเขาเขาก็ไม่ทานอย่างแมวตัวหนึ่งก็ปลาทูสองตัว
ตัวหนึ่ง อือหือมิน่าล่ะคะอ้วนๆอวบๆกันทั้งนั้นเลยในนี้
ให้มันมาเงี้ยเสร็จแล้วก็ ซี พี
ค่ะ
เขาเอา อาหารเม็ดมาให้
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะทาง Jerhigh ของเราก็มีขนมของน้องแมวนะคะเป็น cat snack มาฝากด้วยนะคะลูกโป่งถามนิดนึงค่ะว่าเวลาที่เราให้อาหารเขาทุกวันแบบนี้เนี่ยเขาปฏิกิริยาเขามีการเปลี่ยนไปไหมคะเขาสนิทกับเรามากขึ้นไหมอุ้ยตายแล้วมีคนแอบซุ่มทำร้ายอยู่ด้านล่างค่ะ
แมวเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่นี่ที่สังเกตมาเมื่อสักสามสี่ปีที่ผ่านมาคือ
ค่ะ
เขาเป็นสัตว์ที่ ไม่ค่อยฟังนะ
<laughs>
ถ้าจะให้เดินหน้าต้องดึงให้ถอยหลังมันจะถึงจะเดินหน้า
ค่ะ
นี่แล้วก็โดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเผื่อเราไม่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กนะคะ
ค่ะ
เราจะไม่เขาจะไม่ให้ความสนิทกับเรา
อืม
ไม่มีทางจับยังไม่ได้เลย
แล้วตอนนี้ที่เราให้อาหารเขานี้เขาสนิทกับเรายังคะ
ไม่เนาะไม่เลยนะครับไม่เลย
ก็ไม่สนิทเราดีอะคะ
ตัวไหนที่สนิทคือตัวที่เราให้อาหารตั้งแต่เด็ก
อืมค่ะ
ตั้งแต่เขาเนี่ยอย่างเนี้ย
เบบีอย่างนี้
อ่าอย่างเนี้ย คนเอามาทิ้งไว้สองตัวนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเอามาทิ้งไว้หน้าบ้าน
อ๋อ
ทิ้งคู่เลย
ค่ะ
เอ่อ ตั้งแต่ เราต้องมาเอาฉีดนมใส่สลิงก็ฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็จะสนิท
อ๋อหรือว่าเขา ค่ะค่ะ
หรือไม่บางตัวที่เราไปให้ตามจุดเนี่ยมันก็ถอยหนีเราไป
อืมแล้วค่อยมาทาน
นะครับแล้วค่อยมาทาน
ค่ะ
เพราะแมวนี่เป็นสัตว์ที่
มีความเป็นตัวของตัวเองสูงค่ะ
เออซึ่ง มากเลยซึ่งเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเรานึกว่ามันที่เขาบอกพุซซี่แคทอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ไม่จริง
ค่ะ
มันมันจะเป็นอะไรที่เป็นตัวของตัวเองมาก
หลายคนนะครับอาจสงสัยว่าเพราะอะไรแมวจรจัดจึงมีนิสัยที่ดุร้าย ซึ่งอาการเหล่านี้เกิดขึ้นจากความเกรงกลัวต่ออันตราย และความไม่คุ้นเคยกับคนนั่นเองครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากแมวที่เราเลี้ยงไว้ตามบ้านทั่วไป ที่ชอบมีพฤติกรรมเคลียคลอ เคล้าแข้งเคล้าขา แต่แท้ที่จริงแล้ว การแสดงออกลักษณะนี้ของน้องแมว เพื่อเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ สิ่งที่มันไปเคลียร์คลอด้วยต่างหากนะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์พบว่าบริเวณหน้าผากของแมวนั้น มีต่อมสำหรับสารยูโรโมน สารที่ว่านี้จะผลิตกลิ่นเฉพาะของแมวแต่ละตัว ถ้าแมวตัวใดเอาหัวไปคลอเคลีย และนำไปสีกับคนหรือว่าสิ่งของ แสดงว่าแมวตัวนั้นได้ปล่อยกลิ่นเฉพาะตัวของมัน ทิ้งไว้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนสุนัขปัสสาวะนั่นเองล่ะครับ
ค่ะแล้วลูกโป่งถามนิดนึงเนี่ยเขาเยอะแยะแบบนี้เนี่ยมีชื่อไหมคะ
ไม่มีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเรียกกันตามบุคลิก
อ๋อ
นะคะ
อืม
เอ่อเช่นนั่นน่ะเขามีตาเดียวเราก็เรียกเขาโมเช่
เช่น ค่ะ เขามีตาเดียวเหรอคะนี่อะไรเนี่ยแอบมาเล่นของเล่น
ตัวที่นอนนะคะ นู่นน่ะตัวนู่นนะคะ แล้วแล้วตัวเนี้ย
ค่ะ
ตอนที่เราได้มาเนี่ยนะคะ เขาก็ตัวเล็กสองตัวเนี่ยยืนหัวพิงกันเลย นึกว่าจะต้องตาย
ค่ะ
นะครับเราเรียกโลมากับปลาวาฬ ตัวตัวเนี้ยคู่นี้นะคะ มันมันมันแปลกมากอ่ะแปลกมากก็คือว่าตอนที่เอาไปเนี่ยหมอก็บอกคงคงคงไม่รอดแล้วล่ะเพราะว่ามันขาดน้ำขาดอะไร ก็ไปรักษาอยู่สองตัวนี้หกพันบาทก็มาเจอ คุณคุณศรีเนี่ยเขาเขาก็เอาไปใช่ครับผมใช่เขามาเจอที่นี่มาเราก็เลยฝากเขาไปเรา
เป็นคนพาไปรักษาใช่ไหมคะ ค่ะ
เราจะให้ตังค์เขาเขาก็ไม่เอา
ตัวไหนที่มาตัวแรกๆจำได้ไหมคะเขาอยู่แถวนี้ไหมคะ
ตัวแรกอยู่ทางนู้นครับ
ทางนู้นใช่ไหมคะ
เอ่อ เรียกเรียกเรียกไอ้แสบ
ไอ้แสบ
นะแต่เป็นตัวเมียนะ
อืมแต่แสบจริง
คือที่เรียกแสบเพราะว่ามันจะจับกระรอกกินจับนกกิน
ๆจับกระรอกกิน
ฮะ มันจะเป็นตัวที่
<laughs> สงสัยปลาทูคงเอาไม่อยู่ค่ะ ต้องอย่างอื่นเพิ่มเติม
ใช่ คือตัวไหนที่เราเลี้ยงแล้วเราตั้งแต่เล็กเราจับได้เนี่ยเราก็
ค่ะ
เราก็เอาไปทำหมันมีคนมาเวลามาเขาก็ไปหลายตัวนะเอาไปหลายคู่
อ๋อมีคนขอแมวไปเลี้ยงด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าทางตัวนี้ต้องอยากไปอยู่กับหนูแน่เลยเนี่ย
ค่ะค่ะ
เนี่ย <laughs> เอาไปเป็นเพื่อนเล่นกับวาซาบิที่บ้านหนูซะหน่อยก็ตายแล้ว
เพราะ มีผู้ทำรายการ วิทยุร้อยหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็เอาไปแล้วเขาก็ถ่ายรูปมาให้เราเห็นทุกจังหวะเลย ทุกทุกเดือนทุกปีที่มันโตขึ้น
กัดรองเท้าหนูด้วยยังไงเนี่ย <laughs> เป็นกันเองแล้วค่ะสนิทกับหนูแล้วแป๊บเดียวเอง
โอ้ เยอะแยะเลยแหมมากมาย ท่านพระจุลเป็นผู้ที่มีเมตตา นะ ข้าวปลาอาหารนี่สำหรับสัตว์นี่เลี้ยงไม่จำกัด ถ้าถามว่าเยอะไหมต้องบอกว่าไม่รู้จะพูดยัง